อ่าครับตอนนี้รถจักรยานก็ล้มนะครับมา เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขาออกก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขาออกก่อน อ่า เราไม่เห็นตอนล้มนะครับน่าจะเป็นรอนน่าจะเป็นตอนกลับหัว เอาไปได้แล้ว เอาละครับตอนนี้เราก็เจอแมงกวางตัวที่สองครับ ไปหาเร็วนี่ภูมิ นี่นี่นี่ โหตัวนี้ไม่รู้ตายหรือยังครับ โอ้ตอนนี้เราเจอแมงกวางตัวที่สองครับตายหรือยังเดี๋ยวลองเคลียร์ก่อนนะ โอ้โหน่าจะตายแล้วอะตัวเนี้ย โอ้เศร้าเลยครับตัวนี้น่าจะตายแล้วนะครับช่วยไม่ทันนะครับ โอ้ เอ้ยยังไม่ตายน้องภูมิ ยังไม่ตายเลยไปเอาไม้มาเร็ว เดี๋ยวรถมาเดี๋ยวรถมารถมาอย่าเพิ่ง ไม้อยู่ตรงนู้นที่น้องภูมิทิ้งไว้ต้นไม้อะไปเอามาตรงต้นไม้อะ ไปเอาไม้เร็ว ไม้เนี่ย อ่า อ่ามีรถตุกๆผ่านไปนะครับ อ่า ตอนนี้มาทำภารกิจช่วยแมงกวางตัวที่สองครับ ยังมีชีวิตอยู่นะครับตอนแรกนึกว่าตายแล้วนะครับ เนี่ย มันเดินได้แล้วอ่าน้องภูมิช่วยแล้วเอาไม้มา ไม้เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อทำให้ ให้มันเกาะไม้เราไปปล่อยต้นไม้ เอาละครับตอนนี้นะครับน้องภูมิช่วยแมงกวางนะครับเอาใส่ใบไม้ไปไปเดี๋ยวไปปล่อยต้นไม้ครับ ไปเลย ไปปล่อยตรงไหนระวังมันร่วงนะ ต้นไม้นั่นไหนไปอยู่เออไปอยู่กับเพื่อนมันไป ไปให้ไปอยู่กับเพื่อนมัน ไปเร็วครับมา ไปแล้วครับ ไปแล้วไปเดี๋ยวพ่อ ถ่ายคลิปน้องภูมิไปด้วยนะครับ เราไปดูกันนะครับไป